อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันจันทร์นะครับที่ สิบสอง เมษายนของ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาทีนะครับ หรือว่าทุ่มยี่สิบนาทีนะครับ ก็เริ่มทยอยถอนต้นไม้แล้วครับ วันนี้ตรงบ้านผมมีแต่ฟ้าครึ้มๆ ฟ้าแรงๆ แล้วก็มีโปรยปลายมานิดหน่อยนิดหน่อยเท่านั้นครับ ก็ก็เร่งถอนต้นไม้เพราะว่าไม้มัน เนี่ยมันแฉะมากอย่างเงี้ยครับเนี่ย ก็ยังไม่รู้เลยว่าพรุ่งนี้จะแพ็คได้กี่เจ้าเพราะแฉะมากแฉะมากแฉะมากจริงๆครับแฉะมากจริงๆขนาดเมื่อเช้าสเปรย์น้ำแต่สเปรย์น้ำแล้วยอดคงไม่ค่อยมีอะไรแล้วแหละแต่ว่ารากมันแฉะมาก นะครับเพราะว่าฝนมันตกติดวันอะไรบ้างอะ วันเสาร์นะวันเสาร์วันอาทิตย์วันจันทร์วันนี้วันจันทร์นี่มันยังตกอยู่ตกน้อยๆแต่ว่าวันเสาร์วันอาทิตย์นี่หนักหนาสาหัสเลยทั้งวันทั้งคืนนะครับ ไม้ก็แฉะมากก็ทยอยส่งครับนี่ใบด่างใบด่างไปแล้วนะครับทั้งสองเจ้า ต้นที่หนึ่งต้นที่สองต้นที่สามต้นที่สี่ไปแล้วแล้วก็บรรดาสามต้นห้าร้อยก็ทยอยเดินทางนะครับบรรดาตอลีลาก็ทยอยเดินทางนะครับ ก็เดี๋ยวจะเริ่มแพ็คพรุ่งนี้แหละต้องให้มัน เนี่ยครับ อันนี้ก็สี่ต้นห้าร้อยนะครับของคุณเพนนภานะครับ ใช่ไหมเพชรเนตรนภานะครับก็ทยอยเดินทางแล้วนะครับก็ ถอนขึ้นมานี่ไม่ได้ว่าส่งเลยนะถอนขึ้นมานี่ต้องต้องพักก่อนนะครับส่งเลยไม่ได้เพราะว่ามันแฉะเกินเดี๋ยวมันจะไปอบร้อนอยู่ในกล่องทำให้รากเสียนะครับเนี่ย ก็ของนี่ ชนานานะครับเออไม่ใช่ เออใช่ใช่นะผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งคนเขมนี่มันเป็นชื่อตามตามไลน์นะครับหน้าหน้า ไอ ดี ไลน์นะครับนี่ เนี่ยครับก็ทยอยไปครับทยอยเดินทางนะครับแล้วก็ของคุณรัตนาพรดาลัสนะครับสิบ ไม้ไม้ตะจ่อยไม้ตะจ่อยแปดนิ้วเนี่ยครับ ก็ไปแล้วครับสิบห้าต้นพันสามชุดนะครับผมก็ให้หกสิบต้นเลยนะครับนี่ไปแล้วนี่ครับ เนี่ยครับไม้ตะจ่อยแปดนิ้วไม่ใช่เล็กนะครับนี่นะครับถอนขึ้นมาแล้วบึ้มๆเลยครับ ลูกค้าเอาไปทำกำไรต่อกันได้เลยครับเนี่ยรอดอกนะครับนี่ดอกมันจะมาอย่างนี้นะครับถ้ายังไม่มาก็คือแทงตูมอย่างนี้นะครับเห็นเห็นเนี่ยครับนี่ครับ นี่ครับนี่ครับแทงแทงอย่างนี้แล้วเป็นใบอ่อนนะครับแข็งแรงเต็มที่ไม้สมบูรณ์เต็มที่เนี่ยครับไม้ปิดๆเลย นะครับนี่ไม้ปิดๆเลยนะครับก็จะมีแทงแทงอุ้มๆนะครับอุ้มๆอย่างนี้ นะครับนี่ก็จะนำเสนอวันนี้ก็จะเร่งนำเสนอตาจ่อยนะครับเพราะจะปล่อยตาจ่อยออกไปเพราะว่า เอ่อจะพูดว่ายังไงอ่ะไม้ไม้มันแบบผมไม่รอแล้วอ่ะเพราะมัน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 ได้แล้วก็เอาไปเลยลูกค้าเอาไปเลยแล้วก็อันนี้ก็ยังไม่ส่งนะครับก็ยังมีมีไม้ที่ยังค้างส่งอยู่อีกของคุณพี่เมษาก็ยังไม่ได้รื้อเลยนะครับเนี่ยของพี่เมษาอยู่ตรงเนี้ยอยู่แถวๆเนี้ยแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะ มีสามต้นตรงนี้แล้วก็สามต้นของคุณพี่เมษาคัดไว้แล้วตรงนู้น เดินผ่านมาตะเกียสามต้นตรงนู้นมันของพี่เมษามีสองวันนะครับก็จะเป็นหกต้นเดี๋ยวก็จะทยอยจัดไปครับ เนี่ยครับใช้ลายคล้ายกระถางสิบหกนิ้วนี่ดอกเริ่มบานแล้วนี่แต่ว่าไม่ไม่มีเวลาลงขายเพราะว่า ทำไม้อยู่วันนี้ก็ถอดนี่นี่ยกไม้ให้เจกเรียบร้อยแล้วนะครับเจกดูเลย นี่ใหญ่โตมโหระทึกเป็นไงพอยกขึ้นมานี่ยก ยกไม่มากนะนี่ยกแค่สามนิ้ว ยกแค่สามนิ้วแล้วก็พอกดินขึ้นนะครับเนี่ย นี่ครับ นี่เป็นไงสูงใหญ่ นี่อันนี้ขึ้นมาอีกสามนิ้วนะครับยังไงโขดก็เกินอยู่ดีอ่ะยังไงกิ่งก้านก็เกินนี่ไปลงกระถางเมตรได้แล้ว เดี๋ยวเจ๊ก็ไปวางสักพักก็ไปลงกระถางเมตรได้แล้วนะครับนี่ใหญ่มากใหญ่มากโขดใหญ่มากนะครับโขดเต็ม ยกขึ้นมาสามนิ้ว เนี่ยครับ เนี่ยยกอุ้ยโทษนะครับยกขึ้นมาสามนิ้วเนี่ยเห็นไหมแล้วก็พอกดินขึ้นไปเนี่ยจะสูงกว่าเดิมสามนิ้วนะครับสูงกว่าปากกระถางสามนิ้ว นะครับก็พอกขึ้นไปไม่ยกมากครับไม่ยกมากยกมากเดี๋ยวไม้มันสะดุดเพราะว่าพอการยกหนึ่งทีเนี่ย ต้นไม้มันจะ drop จะอะไรแต่ผมกับน้องชายเนี่ยมีวิธีการยกที่ทำให้ไม้ไม่หยุดไม่ drop นะครับก็อันนี้ก็เดี๋ยวมาเรียนรู้กันนะครับก็ไม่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 ออกสื่อไม่ออกสื่อเพราะว่า มันมันมันเป็นสูตรใครสูตรมันอ่ะเพราะว่าบางคนพอบอกอย่างนี้ไปโอ้ยมันต้องอย่างนั้นมันต้องอย่างนี้คือ คือเก่งชนเก่งมันอยู่กันไม่ได้นะครับก็ต่างคนต่างเก่งแล้วกันมันจะได้แบ่งแบ่งกันไปนะครับเพราะว่าพอคนเก่งเจอคนเก่งแล้วคนเก่งจะเถียงกันเองสุดท้ายก็ไม่เก่งทั้งคู่นะครับก็ไม่ work ไม่ work เพราะนั้นก็ใครมีวิธีสูตรเด็ดเคล็ดลับยังไงก็ไม่จำเป็นก็ ก็ทำกันไปไม่จำเป็นก็ไม่ต้องมาบอกใครเขาหรอกครับเพราะว่าบอกไปแล้วมันจะมีไอ้คนที่อยากเก่งกว่า นะครับอันนี้พูดเรื่องจริงมนุษย์อ่ะมนุษย์มันจะขิงกันเองอ่ะพูดภาษาวัยรุ่นหน่อยมันจะขิงกันเอง นะครับเพราะฉะนั้นก็ใครทำแล้วมันได้ผลดีก็ทำไปครับถ้าใครทำแล้วไม่ได้ผลไม่ได้ผลดีก็เอามาแก้ไขอย่าอย่าแบบอย่าเสนอสิ่งที่มันไม่ได้ผลดีไปหลอกคนอื่นเขามันบาป นะครับอ่ะนี่ใช้ลายต้นนี้ไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วนี่ครับใหญ่ๆเลยแล้วก็มีต้นนี้ม่วงดำเนี่ยไอ้แดงดำแดงดำ แดงดำอันนี้ นะครับก็อยู่ในกระถางสิบเอ็ดนิ้วอันนี้ทรงสูงนะ ผมไม่ได้ลงขายเลยนะใครใครชอบกับวงมาแล้วกันนี่นี่สีขาว แต่ยังไม่ส่งนะคือคือไอ้พวกชุดพวกนี้จะรออีกสักวัน วันพุธวันพฤหัสถึงจะส่งนี่สีขาวใครชอบกันนี่สีชมพูนี่ นี่ชมพูผีเสื้อนี่นี่กระถางสิบเอ็ดนิ้วสวยๆใหญ่ๆนั่นนะนี่ นะครับเนี่ยผมดอกมันบานแล้วนี่นี่นี่ก็ไฉไลนี่ นี่ก็ไฉไลนี่ก็สวยนี่เห็นไหมโคตรสวยๆเลยแต่ผมยังไม่มีเวลาขายเพราะไม้มันเต็มอ่ะ ตาจอยตาจอยนะครับตาจอยนี่ ตาจ่อยนี่ผมถอนให้พี่รัตนาพรแล้วก็ของคุณ คุณอะไรคนคุณสอนหรือคุณอะไรเนี่ยก็จะวันนี้ไม่ทันนะครับเพราะวันนี้เต็มนะครับที่ที่เห็นว่าเต็ม ก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะต่อไปครับถ้าตามคิวอะครับ อย่างคุณรัตนาพรนี่โอนตังมาตั้งแต่วันศุกร์แล้วเนาะ วันวันศุกร์หรือวันเสาร์เนี่ยครับเพิ่งจะได้ส่งวันจันทร์นะครับก็ของคุณสอนก็โอนตังมาวันไหนไม่รู้ผมจำไม่ได้เมื่อเช้าหรือเมื่อวานก็ไม่รู้นะก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้หรือมะรืนเนี่ยครับจะส่งให้นะครับตามตามคิวตามคิวนะครับเนี่ยไม้สิบห้าต้นพันตาจ่อยนะครับก็ใหญ่ๆสวยๆแหละสวยๆละแปดนิ้วตาจ่อยเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่เบาแหละเนี่ย ใช้ได้ใช้ได้ดอกก็กำลังแทงอย่างนี้นะครับเนี่ย ก็จะมีใบเขียวใบอะไรบ้างนะครับก็คือไม้ไม้เปิดซิงอ่ะไม้แปดนิ้วมาตรฐาน เนี่ยครับไม้แปดนิ้วมาตรฐานนะครับไม้แปดนิ้วมาตรฐานนะครับ เนี่ย ไม้แปดนิ้วมาตรฐานนะครับคือที่เขาขายกันก็คือแปดนิ้วไซส์นี้แหละ นะครับอย่างของผมมันจะเป็นแบบเกินมาตรฐานมันก็มีอ่ะถ้าสิบสิบสามต้นพันอะไรมันก็เกินมาตรฐานเนี่ย เนี่ยก็คือใบด่างนะครับใบด่างทั้งหลายนี่กิ่งก้านทรงมันยังไม่ได้ก็เลยเอาไว้ก่อนนะครับก็จะมีวันนี้ก็ ถอนให้หลวงพี่สองใบหลวงพี่สองก็เรียกเรียกหลวงพี่ไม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 ่สนิทไม่สนิทนะเรียกหลวงพ่อดีกว่าถอนให้หลวงพ่อไปก็ไม่ใช่อันหนึ่งนี้นะเป็นเป็นต้นใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาไปให้ดูผมถอนขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมผม เนี่ยครับถอนให้หลวงหลวงพ่อไป สองต้นเนาะผมผมผมเอาไว้ไว้ไหนวะผมถอนให้หลวงพ่อแล้วนะนี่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  นี่ครับต้นใหญ่เลย นี่ต้นใหญ่เลยนะครับนี่ถอนให้หลวงพ่อแล้วนะแล้วก็มีต้นที่เท่าไหร่ที่หลวงพ่อสั่งไว้นะอีกต้นหนึ่งนะครับนี่ถอนให้หลวงพ่ออีกต้นหนึ่งมีสามสีในต้นเดียวนะ มี เอ๊ะสามสีหรือสองสี มีแดงใบด่างบารมีแล้วก็มีใบด่างหินอ่อนแล้วก็มีสีของตอหรืออะไรมั้งแล้วก็มีอะไรอีกอย่างนึงเนี่ยแหละผมจำไม่ได้มันอยู่ข้างล่างนะครับก็เป็นสองสีหรือสามสีในต้นเดียวสองแบบสามแบบต้นเดียวให้หลวงพ่อไป นะครับก็ก็หลวงพ่อจะได้มีไม้สวยๆเนาะ เอาไว้โชว์ไว้โชว์นะครับเลี้ยงสวยๆนะครับเนี่ยเต็มเลยนี่นี่ไม้ยังไม่พร้อมขายนี่ดอกเพิ่งบานเนี่ย มีแค่นี้แหละไม่มีเยอะหรอกก็ใครชอบใครอะไรก็รอนิดนึง ตอญี่ปุ่นก็มีเยอะครับตอญี่ปุ่นมีมาเยอะนี่ ชมพูผีเสื้อต้นนี้นี่ไซส์กระถาง กระถางจานนี่สวยๆเลยนี่ใครจะเอานี่ผมขายเลย ผมไม่ซีเรียสนะนี่ดูโขดดูโขด เนี่ยใครจะเอาก็สั่งมาเลยครับนี่ นะครับว่าจะลงขายก็เอาขึ้นมานี่จะไม้ที่เอาขึ้นมารอนี่จะลงขายนะไม่มีเวลา ไม่มีเวลานะครับนี่ไม่มีเวลาก็จะลงขายแล้วเป็นชมพูผีเสื้อตัวนี้ใครจะเอาก็เจ็ดร้อยมา นี่เจ็ดร้อยขอค่าส่งแปดสิบบาทนี่ก็อีกต้นนึงนี่ นี่ดอกตัวนี้ตอนกลางคืนนี่สีม่วงตัวนี้ สีม่วงลูกไม้นะนี่นี่ นี่นี่ก็สวยนี่เห็นไหมนี่ ไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วเนี่ย นะครับอันนี้ก็นี่ครับนี่ครับ นี่แปดนิ้วตาจ่อย เพียบเลยนะครับใครชอบใครต้องการก็มันมีสี่ร้อยต้นน่ะก็ค่อยทยอยทยอยออกไปนี่ มันพร้อมแล้วไม้มันพร้อมทุกอย่างแล้วนี่ไม้มันพร้อมทุกอย่างเนี่ย มันขาดแค่ลูกค้าเอาไปขายแค่นั้นเองเนี่ย เนี่ยครับไม้เบ่งตัวเร็วนะครับเป็นตอญี่ปุ่นพันธุ์ผสมยักษ์นะครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม้ตอฮอลแลนด์ธรรมดานะครับเป็นตอญี่ปุ่นพันธุ์ผสมไม้จะใหญ่ไวมากใหญ่เร็วมากเนี่ยครับแป๊บเดียวจะไปขึ้นกระถางสิบเอ็ดนิ้วจะอย่างนี้แล้ว เนี่ยจากตรงเนี้ย นะครับพอเต็มแล้วขึ้นกระถางไซส์เนี่ยใช้เวลาแปดเดือนครับใหญ่อย่างนี้เลยเนี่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 ยครับกระถางแปดนิ้วเนี่ยที่ที่ยังค้างรอบที่แล้วเห็นไหมเนี่ย เนี่ยครับ จากอย่างนี้นะจากอย่างนี้เนี่ยขึ้นไปอย่างเงี้ยใช้เวลาสามเดือนครึ่งนะครับถึงสี่เดือนจะได้ทรงอย่างนี้เลยเนี่ยเนี่ยผมเลี้ยงไม่ได้อัดปุ๋ยดอกเนี่ยเนี่ยจะจ่อยตาจ่อยรอบที่แล้วเนี่ยก็จะใหญ่อย่างนี้นี่เห็นไหม เนี่ยใครที่พอมีสตุ้งสตังเหลือซื้อไปเก็บนะรับรองไม่ผิดหวังครับ ประมาณสองเดือนสามเดือนเนี่ยขายได้ได้ราคาแหละเนี่ยแต่ถ้าใครที่แบบร้อนเงินก็พอเห็นดอกรอบนี้ก็ขายออกไปเลยนะครับแล้วก็ได้ดีมีกำไรเพราะโขดเนี่ยมันถอนขึ้นมาอย่างที่ลูกค้าเห็นในคลิปอ่ะอย่างที่ลูกค้าเห็นตะเกียที่ผมถอนมามันใหญ่ บนดินน่ะมันมีนิดเดียวนี่ดูดิเดี๋ยวผมจะถอนให้ดูแล้วนี่ดูมันไม่มีอะไรเลยนะนี่เห็นไหม เนี่ยบนดินมันมีนิดเดียวแต่ในดินเนี่ยดูดินี่ นี่ในดินมันโอ้โหมันมันสำปะหลังอ่ะในดินมันจะใหญ่ เนี่ยอันนี้เรื่องจริงอันนี้เห็นเห็นเนี่ยถอนเห็นเห็นเนี่ยไม่มีเมคเนี่ยถอนเดี๋ยวนี้เลยเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยบนดินมันจะเห็นแค่นี้ฮะเนี่ยบนดินมันจะเห็นอยู่แค่นี้มันไม่มีอะไรมันดูไม่มีอะไรพอถอนขึ้นมานี่เป็นไงบลับบลับเลยเนี่ย เนี่ยมันมันเนี่ยเห็นอย่างเงี้ยคือมันโขดมันอ้วนอยู่ในดินเนี่ยครับมันเป็นตอมันเป็นตอฮอลแลนด์ผสมยักษ์นะครับมันก็เลยแบบ เนี่ยมันก็เลยได้ความใหญ่โตอย่างเงี้ยแล้วทรงมันจะใหญ่เนี่ยมันจะเป็นไม้สูงใหญ่เนี่ยห่างกันแปดเออห่างกันสี่เดือนเนี่ยมันจะใหญ่อย่างนี้เลย แล้วกินเก่งหากินเก่งไม่เปลืองปุ๋ยด้วยให้ปุ๋ยน้อยแต่ว่าได้ผลผลิตดีครับนี่และให้ดอกดี นะครับนี่ใครสนใจนี่ นี่แปดนิ้วตาจ่อยนะครับผมเรียกแปดนิ้วตาจ่อยเพราะกิ่งมันพึ่งๆอย่างนี้มันซิงมากอะมันเปิดซิงมากเลยเนี่ย ก็คือแบบยังไม่เคยให้ดอกเลยอะเปิดซิงจัดๆเลยเนี่ยเนี่ย ก็ขายสิบห้าต้นพัน นะครับขอค่าส่งร้อยหนึ่งก็กำไรนิดเดียวมากเพราะต้นใหญ่มันหนักค่าส่งนี่พอสมควรเลยนี่ครับขายสิบห้าต้นพันนะครับ ถ้าใครเอาก็ เออเขาเรียกอะไรนะสามพันก็ให้ห้าสิบต้นนะครับให้ห้าสิบต้นเนี่ยใครจะรับก็รับไปนะครับแปดนิ้ว แล้วก็ ที่เคยเกริ่นกันไว้นะครับเนี่ยไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วนะครับไม่ติดดอกนี่ วันนี้ก็ถอนไปเนี่ยไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วไม่ติดดอกก็สี่ต้นพันค่าส่งร้อย ร้อยห้าสิบนะครับค่าส่งต้องร้อยห้าสิบเพราะไม่ไหวไม่ไหว ค่าส่งถูกมากไม่ไหวแบกน้ำหนักนี่ก็ถอนไปละถอนให้เจ้าโอ้เดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดูผมถอนไว้ผมถอนไว้ นี่สีขาวตัวนี้สวยมาก สีขาวตัวนี้สวยมากนะครับ เดี๋ยวพาไปดูผมถอนไว้สี่สี่ต้นพันธุ์ที่ไม่ติดดอกนะครับ มีลูกค้าเอามีลูกค้าเอานะครับโอ้คุ้มมากเลยถอนขึ้นมาโอ้โหติดดอกแล้วขายต้นละสี่ร้อย ไม่ติดดอกเหลือต้นละสองร้อยห้าสิบนี่ไงนี่ไงนี่ไงสี่ต้นพันนี่ไซส์อย่างนี้นี่ ของคุณเพียงเพนนะครับนี่ใหญ่อย่างนี้เลยนี่สี่ต้นพันไม่ติดดอกเป็นไง เนี่ยครับผมคัดให้ไม่ผิดหวังครับไม่ไม่ไม่โมเมครับไม่ได้เอาไม้เล็กไปให้ลูกค้านะนี่ไม้ใหญ่เสียบอย่างนี้เลยก็มีเสียบเดียวด้วยแต่เป็นตอญี่ปุ่นตัดสั้นนะไม่ใช่เสียบเดียวแบบก้องแกล้งนะครับเป็นตอญี่ปุ่นตัดสั้นใหญ่ๆสวยๆนี่ นี่ครับเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้นะครับนี่ นี่ใหญ่ๆอย่างนี้นี่กิ่งก้านอย่างนี้นี่ยังไม่ติดดอกนะครับผมก็จะคัดดูใบที่มันไม่เหมือนกันถ้าใบไม่เหมือนกันดอกมันก็จะไม่เหมือนกันไงจะคัดให้นี่ใหญ่ๆอ้วนๆอย่างนี้นะครับไปแล้วครับสี่ต้นพันไม่ติดดอกนะครับขอค่าส่งร้อยห้าสิบ นะครับสวยๆเลยสวยๆเลยไม่ไม่ใช่ขี้เล นะครับสวยๆแหละ ก็คือก็คือแบบไม่เห็นดอกก็ได้เอาทรงมาก่อนดอกอะไรก็สวยอันนี้ผมพูดจริงชวนชมเลยดอกสีอะไรก็สวยสีเดิมๆยังสวยเลย นะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับก็ ชอบอันไหนสนใจอะไรก็ทักทายมาแล้วก็ลูกค้าท่านใดที่สั่งต้นไม้แล้วต้นไม้ยังไม่มีเลขพัสดุเลขไปรษณีย์เลขส่งของไปให้ก็ รอนิดนึงครับกำลังทยอยส่งเนี่ยครับทยอยส่งหมดเลย นะครับ แล้วตรงนี้เนี่ยครับ เนี่ยมีลูกค้าหมดแล้วนะครับนี่แล้วก็ตรงนี้นะครับนี่พูดตรงๆเลยนี่ เนี่ยครับมีลูกค้าหมดแล้วนี่ชุดห้าชุดสี่นี่อยู่ตรงนี้รอหมดตรงนี้อันนี้มันเต็มเห็นไหม มันเต็มมันเต็มมันไม่ได้มันมากกว่านี้ไม่ได้ครับน้องชายแพ็คไม่ทันเดี๋ยวมันจะคุณการแพ็คมันจะไม่เรียบร้อยไม่ไม่ดีแล้วเดี๋ยวทำให้ คือต้นไม้มันไปอยู่กับลูกค้าเดี๋ยวเขาการขนส่งเขากระแทกเขาอะไรเดี๋ยวต้นไม้มันมีปัญหาก็แค่นี้ก็เต็มแล้วครับเต็ม สำหรับวันนี้ก็เต็มเพราะว่าฝนมันตกสองวันติดผมก็ทำอะไรไม่ได้นะครับเนี่ย ก็รอนิดนึงครับรอนิดนึงแล้วก็ท่านใดจะเอาต้นเอา ไซส์สิบห้านะ สิบห้าต้นพันนะครับไม้ไม้ไม้แปดนิ้วตาจ่อยนะครับ แปดนิ้วตาจ่อยมันก็พูดไปงั้นแหละจริงๆมันใหญ่แต่กิ่งมันสั้นงั้นเองมันเพิ่งเสียบใหม่นะครับไซส์แปดนิ้วตาจ่อยก็ มี นะครับมีมีเยอะมีเยอะใครชอบก็ทักทายมาแล้วก็ไซส์ ไซส์หกนิ้วไม่มีไซส์หกนิ้วตอนนี้ไม่มีของเลยตอนนี้หมดเกลี้ยงนะครับ ก็มีแปดนิ้วตาจ่อยแหละแล้วก็มี มีสิบเอ็ดนิ้วนะครับมีสิบเอ็ดนิ้วแล้วก็มีไม้จานนะครับแล้วก็มีไม้กระถางครึ่งปี๊บปี๊บหนึ่งที่เห็นนะครับ ก็มีแค่นี้เพราะดอกมันน้อยนะครับนี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวมีเวลาหน่อยเดี๋ยวก็จะคัดไม้สิบเอ็ดนิ้วมาขายอีกนะครับไม้สิบเอ็ดนิ้วก็ยังไม่ค่อยอยากลงขายเท่าไหร่เพราะว่ายังส่งออกไปไม่หมดเลยเดี๋ยวลูกค้าจะว่าได้ว่าของยังไม่ส่งให้ฉันเลยลงอีกแล้วนะครับเดี๋ยวก็มั่ว นะครับก็ทำคนเดียวครับบางทีก็งงที่ไม่ลงนี่ไม่ใช่อะไรนะไม่มีเวลา ไม่มีเวลาไม่มีเวลาลงเพราะว่าทำต้นไม้ก็ทำกันแค่คนสองคนมีน้องกับน้องสะใภ้ช่วย ทำแค่นี้แล้วก็มาต้องมานั่งแบบ เป็นแอดมินเองต้องมานั่งนำเสนอลูกค้าเองแล้วก็ทุกอย่างเองหมดเพราะว่ากิจกรรมยังเล็กอยู่ยังไปจ้างจ้างคนช่วยไม่ไหวเพราะว่าค่าแรงอยู่นี้ก็ไม่ใช่ถูกๆนะครับก็เลยแบบต้องทำเองค่อยๆขยับขยายไปนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนชวนชมบังโตนะครับต้นที่สิบสองสวยมาก สองสี แล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุน น้ำมันเหลืองแม่อ้อยครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่แบบอืมใจเย็นไม่บ่นไม่อะไรก็คือเข้าใจเห็นใจว่าเออเฮ้ยมันฝนตกจริงเว้ยบางมันถอนไม่ได้เว้ย แล้วก็มาบอกว่าถ้าถ้ามันไม่โอเคยังไม่ต้องส่งนะเพราะส่งมากลัวยอดเน่าเพราะลูกค้าหลายๆท่านที่เป็นลูกค้าเจ้าส่วนใหญ่จะเป็นเจ้าเก่าค้าขายกันมาสองสามปีแล้วทั้งนั้นนะเขาจะบอกว่าปีที่แล้วก็เนี่ยยอดส่งแบบเนี้ยยอดเสียไปหลายต้นแต่เขาก็รู้เขาเข้าใจเขาก็ไม่อยากจะตำหนิอะไรเราเพราะว่า ปีที่แล้วนี่คือแบบมันไม่ได้เยอะขนาดนี้มันแค่วันหนึ่งสามสี่เจ้าก็เลยแบบฝนตกยังไงก็แพ็คอ่ะเพราะว่ามันมันไม่มีปัญหาไง ก็คือว่าก็แพ็คส่งแพ็คส่งไปตาม step เพราะเราก็ไม่รู้ไงว่าแบบการไปอยู่ในกล่อง ไม้ที่โดนฝนหนักๆแล้วการไปอยู่ในกล่องแล้วก็แบบถึงจะเราจะจะให้มันแห้งยังไงมันก็คือน้ำที่มันเป็นน้ำฝนน่ะมันจะทำให้ยอดเสียได้ อันนี้ก็คือเมื่อเช้าให้น้องสเปรย์น้ำเรียบร้อยแล้วนะครับก็เลยรอแล้วก็ถอนวันนี้ได้น่าจะไม่มีปัญหาอะไร นะครับครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับรักกันห่วงใยกันดูแลกันนะครับแล้วก็ เอ่อไม่หมางเมินต่อกันนะครับ แล้วก็ จริงใจต่อกันนะครับ ซื่อสัตย์ต่อกันนะครับ แล้วก็สิ่งที่ดีที่สุดก็ ก็ คือความซื่อสัตย์สุจริตนะครับ ก็ทำมาค้าขายทุกอย่างด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและจริงใจนะครับ ก็ใครอยากเลี้ยงชวนชมก็ทักมาเอาใจมาก่อนครับ ตังก็มาคุยกันว่ามีมากมีน้อยอะไรก็ ก็แบ่งปันกันไปครับ ผมไม่ได้ว่าลูกค้าหลาย ๆ คนจะเห็นนะครับ ว่าผมไม่ได้แบบอุ้ยไอ้นู่นก็ไม่ได้นี่ไม่ได้ต้องเอาตังค์เยอะๆไม่ใช่ไม่ใช่ บางทีก็ก็เห็นเห็นกันอยู่ ก็อ้อของคุณของคุณน้ำฝนอ๋อหลังหลังสงกรานต์ใช่ไหมของคุณน้ำฝนเนาะ ก็ขออภัยจริงๆก็ผิดพลาดทางเทคนิคอย่างรุนแรงเลย <laughs> คุณน้ำฝนแห้วต้นไม้ไปสองชุดต้นไม้ลงผิดที่ครับก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ครับขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ